แนวคิดและอุดมการณ์งานอาสาสมัคร และอาสาสมัครพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ อาสาสมัครพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ เกิดขึ้นเพื่อสนับสนุนและส่งเสริมให้อาสาสมัครที่มีอยู่อย่างหลากหลาย ในชุมชนและหมู่บ้าน ได้เข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ การส่งเสริมให้กลุ่มอาสาสมัครเหล่านี้ได้เข้าใจ ตระหนักถึงความสำคัญของการพัฒนาสังคม ได้เรียนรู้ถึงบทบาทหน้าที่ที่จะเข้ามามีส่วนร่วมในการปฏิบัติงานในหมู่บ้านและชุมชนของตน จะทำให้เกิดเครือข่ายการทำงานในระดับพื้นที่ เป็นพื้นฐานพลังสำคัญในการพัฒนาสังคม นำไปสู่สังคมแห่งสันติสุข เอื้ออาทร น่าอยู่และยั่งยืน บทบาทหน้าที่ของอพม ภารกิจหลักและหน้าที่ในการดำเนินงานของอพม แบ่งออกเป็น สาม เรื่องใหญ่ๆ ได้แก่ หนึ่ง ชี้เป้าเฝ้าระวัง สอง เชื่อมกลุ่มเดิมเสริมสร้างกลุ่มใหม่ สาม รวมใจทำแผนชุมชน ภารกิจที่ หนึ่ง ชี้เป้าเฝ้าระวัง หมายถึง การนำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับกลุ่มเป้าหมายที่ประสบปัญหา ข้อมูลด้านสถานการณ์ปัญหาที่เกิดขึ้นในชุมชน เพื่อนำไปสู่การดำเนินงาน เพื่อป้องกัน แก้ไขปัญหา ซึ่งกระบวนการที่จะนำไปสู่การชี้เป้าเฝ้าระวังมีดังนี้ หนึ่ง จัดหาข้อมูลของชุมชน ได้แก่ ข้อมูลสภาพชุมชน ได้แก่ ข้อมูลพื้นฐานของชุมชน เช่น ที่ตั้ง เนื้อที่ ภูมิประเทศ อาณาเขต ประชากร สภาพทางเศรษฐกิจ สถานการณ์สังคม และบริการพื้นฐานต่างๆ ข้อมูลกลุ่มเป้าหมาย ได้แก่ ข้อมูลผู้ด้อยโอกาส และผู้ต้องการความช่วยเหลือทุกประเภท เช่น เด็กกำพร้า เด็กถูกทอดทิ้ง เด็กยากจน เด็กที่พ่อแม่เสียชีวิตจากโรคเอดส์ เป็นต้น ข้อมูลสถานการณ์ทางสังคมและปัญหาของชุมชน เช่น ปัญหาพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมของวัยรุ่น การตั้งครรภ์ในวัยเรียน การติดยาเสพติด การแพร่ระบาดของยาเสพติดในชุมชน ข้อมูลศักยภาพของชุมชน หรือข้อมูลสิ่งดีๆที่มีอยู่ในชุมชน เช่น คนดี คนเก่ง คนที่มีความรู้ความสามารถในด้านต่างๆ ผู้นำ แกนนำต่างๆ หน่วยงาน กลุ่ม องค์กร สถาบัน ที่จะช่วยเหลือชุมชน สอง จัดเก็บรวบรวมข้อมูล ได้แก่ ข้อมูลชุมชน สามารถดำเนินการจัดเก็บได้หลายวิธี เช่น บันทึกข้อมูลชุมชน ในสมุดบันทึกประจำวัน หรือไดอารี่ จัดทำแฟ้มเอกสารข้อมูลต่างๆ ทำสมุดทะเบียน ลงข้อมูลชุมชน ทำระบบข้อมูลในคอมพิวเตอร์ จัดเก็บข้อมูลไว้ในแผ่นดิสก์ เพื่อสะดวกต่อการพกพาข้อมูลไปร่วมประชุม ข้อมูลกลุ่มเป้าหมาย สามารถดำเนินการจัดเก็บได้หลายวิธี เช่น บันทึกข้อมูลกลุ่มเป้าหมายที่ได้สำรวจ ในสมุดบันทึกประจำวัน หรือไดอารี่ ทำสมุดทะเบียนกลุ่มเป้าหมาย โดยแยกกลุ่มเป้าหมายแต่ละประเภท เช่น เด็ก คนพิการ ผู้สูงอายุ ผู้ป่วยเอดส์ จัดแฟ้มเก็บแบบบันทึกประวัติผู้รับบริการแต่ละราย แยกแฟ้มตามประเภทของกลุ่มเป้าหมาย ข้อมูลสถานการณ์ทางสังคมและปัญหาของชุมชน สามารถดำเนินการได้หลายวิธี เช่น บันทึกข้อมูลสถานการณ์ทางสังคมที่พบเห็นจากการสำรวจ การออกเดินเยี่ยมเยียน การสังเกต รวมทั้งข้อมูลที่ได้จากเครือข่ายที่เกี่ยวข้อง ลงในสมุดบันทึกประจำวัน หรือไดอารี่ของตนเอง จัดแฟ้มบันทึกข้อมูลสถานการณ์ทางสังคม แยกแฟ้มตามประเด็นของสถานการณ์หรือประเด็นปัญหา จัดเก็บข้อมูลปัญหาของชุมชนลงในคอมพิวเตอร์ ข้อมูลศักยภาพของชุมชน สามารถจัดเก็บรวบรวมข้อมูล โดยทำสมุดทะเบียนศักยภาพของชุมชนแยกเป็นประเภทได้แก่ ทุนมนุษย์ อาทิ แกนนำ ปราชญ์ชาวบ้าน คนที่ชุมชนเคารพเชื่อถือ ให้การยอมรับ ยกย่อง เป็นต้น ทุนองค์กร อาทิ สถาบัน กลุ่มชมรมต่างๆในชุมชน วัด โรงเรียน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ทุนภูมิปัญญา วัฒนธรรม และประเพณีต่างๆ ทุนทรัพยากรธรรมชาติ เช่น แหล่งน้ำ ป่าชุมชน ต้นไม้ พืชผลต่างๆ จุดอ่อนของชุมชน เช่น สภาพภูมิประเทศที่ไม่เอื้อต่อการทำมาหากิน การติดต่อสื่อสารกับภายนอกที่ยากลำบาก เป็นต้น สาม การนำข้อมูลไปใช้ประโยชน์ อพม สามารถนำเสนอข้อมูลที่จัดเก็บได้ ไปใช้ประโยชน์เพื่อการชี้เป้าเฝ้าระวัง โดยการแจ้งข้อมูลที่เกี่ยวข้องโดยตรง หรือทำหนังสือแจ้งข้อมูล พร้อมระบุความต้องการช่วยเหลือ หรือนำเสนอข้อมูลในที่ประชุมต่อเวทีประชาคมเป็นต้น ภารกิจที่สอง การเชื่อมกลุ่มเดิมเสริมสร้างกลุ่มใหม่ หมายถึง อพม เป็นผู้ทำหน้าที่ประสานการดำเนินงานกับเครือข่ายในระดับชุมชน นอกชุมชน ทั้งภาครัฐและเอกชน เพื่อร่วมกันในการดำเนินงาน เป็นกลไกเชื่อมโยงการทำงานระหว่างภาครัฐกับท้องถิ่น โดยมีหลักการทำงานดังนี้ การเป็นแกนนำหลักในการขับเคลื่อนงานสวัสดิการสังคมในชุมชน ส่งเสริมให้มีโครงสร้างอพมในระดับตำบลที่เข้มแข็ง สนับสนุนเพิ่มจำนวนระดับหมู่บ้าน การรวบรวมและจัดทำทะเบียนเครือข่ายภายในและภายนอกชุมชน จดบันทึกข้อมูลกลุ่มอาสาสมัครและเครือข่ายที่มีการติดต่อ ประสานงาน ร่วมปฏิบัติงาน การประสานการปฏิบัติกับเครือข่ายภายใน พบปะพูดคุยแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสาร นำเสนอข้อมูลเพื่อกระตุ้นให้เครือข่ายดำเนินงานเพื่อชุมชน ร่วมประชุม เวทีหารือระดมความคิดเห็น สนับสนุนการดำเนินงานของเครือข่าย ประสานขอรับการสนับสนุนจากเครือข่าย การประสานการปฏิบัติกับเครือข่ายภายนอก ติดต่อประสานงานขอข้อมูลกลุ่มให้บริการ เข้าร่วมงานหรือกิจกรรมที่เครือข่ายขอความร่วมมือ สนับสนุนภารกิจของเครือข่าย การสำรวจข้อมูล การติดตามผลผู้ประสบปัญหา ส่งเรื่องขอรับบริการจากเครือข่าย ภารกิจที่ สาม ร่วมใจทำแผนชุมชน เพื่อการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ แผนชุมชน คือการกำหนดถึงสิ่งที่ต้องทำเพื่อพัฒนา หรือแก้ไขปัญหาของชุมชนอย่างเป็นระบบ ดังนั้น ภารกิจของอพมคือ การเป็นผู้ผลักดันหรือกระตุ้นให้ชุมชนร่วมมือร่วมใจกัน ระดมความคิด เพื่อจัดทำแผนของชุมชน โดยเฉพาะในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ โดยมีขั้นตอนในการทำแผนชุมชนดังนี้ การรวบรวมข้อมูล และจัดระบบข้อมูลที่เกี่ยวข้อง รวบรวมข้อมูลที่ได้จากภารกิจชี้เป้าเฝ้าระวัง ที่สามารถบ่งชี้ระดับปัญหา และเป็นประโยชน์ต่อการทำแผนชุมชน ประสาน หาแนวร่วม เพื่อรวบรวมและจัดระบบข้อมูลที่เกี่ยวข้อง จัดทำรายงานข้อมูลเครือข่ายที่จะเป็นประโยชน์ต่อการแก้ไขปัญหาและพัฒนาชุมชน การผลักดันและส่งเสริมให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการทำแผนชุมชน พูดคุย ชักชวน ให้ประชาชนเห็นความสำคัญและประโยชน์ รวมทั้งเข้ามามีส่วนร่วมทำแผนชุมชน ประสานผลักดัน กลุ่ม แกนนำ ให้ทำความเข้าใจกับประชาชน และเชิญชวนมามีส่วนร่วมทำแผนชุมชน ส่งเสริมสนับสนุนให้ชุมชนตระหนักถึงปัญหาของชุมชน เพื่อกระตุ้นให้ประชาชนสนใจ และเข้ามามีส่วนร่วมทำแผน การร่วมจัดทำแผนชุมชน ร่วมดำเนินการจัดเวทีชาวบ้าน เพื่อจัดทำแผนชุมชน อาทิ เตรียมข้อมูล ประสานเชิญผู้เข้าร่วมภาคี ที่ปรึกษาการจัดเวที เตรียมอุปกรณ์เครื่องมือ กำหนดวันเวลา และดำเนินการจัดเวทีชาวบ้าน เข้าร่วมเวทีชาวบ้าน นำเสนอประเด็นปัญหา ความคิดเห็น แนวทางแก้ไขป้องกัน ส่งเสริมและพัฒนา การผลักดันแผนชุมชนไปสู่การปฏิบัติ ร่วมจัดทำรายละเอียดของแผน และเขียนโครงการ ประสานผลักดันให้ทุกภาคี ร่วมดำเนินการตามแผนชุมชน ติดตามผลและเผยแพร่ผลสำเร็จให้ประชาชนรับทราบ อพม เข้าถึง เข้าใจ รับใช้สังคม